สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ แน่นอนวันนี้ก็คงไปพูดถึงหลังเกมแล้วก็รายละเอียดในเกมที่เชลซีครับเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันขาดลอย ห้า ประตูต่อหนึ่ง มีอะไรกันบ้างก็ติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็ไปว่ากันถึงเกมที่เชลซีครับบุกถล่มเซาท์แฮมป์ตัน ห้าหนึ่ง นะครับเชลซีนี่ขึ้นนำก่อนจากอักเซลดีซาซี่นาทีที่เจ็ดก่อนที่เซาท์แฮมป์ตันจะตีเสมอได้จากโจอาริโบหลังจากนั้นนะครับเชลซีก็ยำใหญ่ครับมีเอคุนคูนาทีสิบเจ็ดมาดูเอเก้สามสิบสี่โคพาเมอร์เจ็ดสิบหกแล้วก็ซานโชแปดสิบเจ็ดนะครับโดยที่ในเกมนี้เนี่ย จุดพลิกผันก็คือทางแจ็คสตีเฟนเนี่ยมีโดนใบแดงออกจากสนามด้วยจากการไปดึงผมคูคูเรย่านะครับก็เลยทำให้เหลือผู้เล่นสิบคนนะครับซึ่งหลังจากจบเกมครับมาริสกาก็บอกว่าผมมีความสุขมากกับห้าประตูที่เราทำได้ครับแต่ผมไม่มีความสุขกับรูปเกมในช่วงยี่สิบนาทีแรกเรามีปัญหาครับเราเตรียมมาเพื่อ pressing ใส่พวกเขาแบบตัวต่อตัวแต่พวกเรากลับไม่ได้ทำแบบนั้นหลังจากช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแรกเราได้มีการปรับเปลี่ยนและรูปเกมก็ดีขึ้นเยอะ ขณะที่มาริสกาก็บอกว่าพวกเรา เคยบอกถ้าพวกคุณจำได้ตอนช่วงต้นฤดูกาลว่า ปีกทั้งสองข้างกองกลางตัวรุกและกองหน้าเบอร์เก้าของเราเนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบในการทำประตูมันเป็นความรู้สึกที่ดีเมื่อพวกเขาทุกคนสามารถมีส่วนร่วมกับประตูได้ มาริสกา ถึงการที่เชลซีขึ้นแท่นในการเป็นทีมที่ยิงเยอะที่สุดนะครับอ่ะตอนนี้เชลซียิงเยอะสุดแล้วนะฮะ ก็นอกจากนี้มาริสกาบอกว่าผลของการแข่งขันช่วยเราได้มากครับในการลดเสียงวิจารณ์รอบสโมสร มันเป็นความรู้สึกที่ดีครับที่ได้เห็นแฟนบอลมีความสุข ขณะเดียวกันนะฮะก็มาริสกาก็บอกว่า พวกเราจะใช้โรเบิร์ตซานเชสและนักเตะอีกสิบคน นั่นคือสิ่งที่เราสามารถยืนยันได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามีการ rotation นะฮะเชลซีนี่ใช้ฟิลิปโยเกนเซนลงเล่นเป็นตัวจริงในวันนี้ แต่ก็เลยถูกตั้งคำถามว่าจะได้เล่นไหมหลังจากนั้นนะครับก็ปรากฏว่าเขาบอกแล้วจะใช้โรเบิร์ตซานเชสนอกจากนี้มาริสกาก็บอกว่าเรามีนักเตะที่พร้อมลงเล่นอยู่เสมอครับเรามีปีกถึงสี่คนที่เก่งมากๆและเมื่อใดก็ตามที่หนึ่งในนั้นฟอร์มตกไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดเนี่ยจะมีคนพร้อมลงเล่นในทันที ขณะเดียวกันมาริสกาก็พูดถึงแฟนบอลที่ร้องเพลงเชียร์เขานะครับเขาบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ดีมากครับผมจะเห็นได้ว่าแฟนบอลมีความสุข ซึ่งเป้าหมายของเราเราทำงานทุกวันเพื่อให้พวกเขามีความสุขคืนนี้เป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆครับแฟนบอลมองเห็นว่าเชลซีกำลังมานี่คือสิ่งสำคัญนะครับ ขณะเดียวกันก็มีสถิติของมาดูเอเก้นะครับในเกมพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็ลงเล่น เจ็ดสิบสอง นาทีครับหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ยิงตรงกรอบห้าครั้งสัมผัสบอลห้าสิบเจ็ดครั้งพลาดโอกาสทองสี่ครั้งดวลบนพื้นชนะสามจากสิบเอ็ดครั้งนะฮะโอ้โหน้อยมากแล้วก็เลี้ยงสำเร็จสองจากสี่ครั้ง ขณะเดียวกันสถิติของโคล พาลเมอร์ครับลงเล่นเจ็ดสิบเก้านาทีหนึ่งประตูจ่ายบอลแม่นยำยี่สิบเอ็ดจากยี่สิบแปดครั้งสัมผัสบอลสี่สิบแปดครั้งยิงตรงกรอบสี่ครั้งสร้างโอกาสทองสองครั้งสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษฝั่งตรงข้ามเก้าครั้งนะครับ ขณะเดียวกันฮะสถิติของเอนโซ เฟร์นันเดสครับก็ยังฟอร์มยอดเยี่ยมนะฮะมีหนึ่งแอสซิสต์สร้างโอกาสสามครั้งจ่ายบอลสำเร็จเจ็ดสิบสี่ครั้งจากเจ็ดสิบเก้าครั้ง จ่ายบอลพื้นที่สุดท้ายยี่สิบเจ็ดจากยี่สิบเก้าครั้งแล้วก็จ่ายบอลพื้นที่อันตรายสำเร็จสิบสามครั้งนะครับ นอกจากนี้ก็มีสถิติที่น่าสนใจคือซานโชเนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วห้าประตูขึ้นไปนะครับหรือ คือหรือแอสซิสต์รวมกันนะให้กับเชลซีนะครับในระยะเวลาเพียงห้าร้อยนาที นะครับที่ลงเล่นในทุกรายการในฤดูกาลนี้ ขณะเดียวกันหลังจากจบเกมเกมนี้อย่างที่บอกนะครับเชลซียิงเยอะๆสุดในพรีเมียร์ลีกครับที่สามสิบเอ็ดประตู ขณะเดียวกันเชลซีมีค่า เอ็กซ์ จี หรือว่า Expected Goal เนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสองเก้า ในเกมคืนนี้นะฮะสูงที่สุดนับตั้งแต่ที่ออปต้าได้เริ่มบันทึกไว้ตั้งแต่ปี สองพันแปด สองพันเก้า สำหรับทีมเยือนในพรีเมียร์ลีกนะครับก็มีค่า เอ็กซ์ จี ตั้ง ห้าจุดสองเก้า ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ขณะที่รัสเซลมาตินครับกุนซือเซาแธมป์ตันก็บอกว่าพวกเราไม่สามารถใช้เงินแบบที่เชลซีทำได้นะครับแหมก็มี มีแซะเล็กๆน้อยๆแหละสำหรับรัสเซลมาตินนะครับ ขณะที่เลียมทูมี่นะครับเราบอกว่า ภายในสโมสรเชลซีเนี่ยให้ความสำคัญกับโบโดเบเดชิลเป็นอย่างมากโดยพวกเขาเชื่อว่านักเตะรายนี้กำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ดีและยังมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดรออยู่ในอนาคต ขณะที่เดวิดออนสตีนรายงานว่าขณะนี้ดูเหมือนว่าบาร์ซ่าเนี่ยมีนักเตะอย่างราฟินยาและยามาลที่ทำผลงานได้ดีทำให้พวกเขาอาจไม่ได้สนใจนิโก้วิลเลียมมากนักซึ่งจะทำให้มีโอกาสที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีมากขึ้นอีกนะครับโดยตัวเขาเองก็จะเปิดรับทางเลือกนี้มากกว่าเดิมมีทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับบาเยิร์นเชลซีลิเวอร์พูลและสเปอร์ที่สนใจนักเตะรายนี้มาขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับหลังจากจบเกมที่เชลซีชนะเซาท์แฮมป์ตันไป ห้าหนึ่ง ก็มาเรสกาพูดถึงมาดูเอเก้ครับเขาบอกมาดูเอเก้ยิงได้หนึ่งประตูในคืนนี้ครับแต่เขาต้องมุ่งมั่นที่จะทำประตูที่สองและที่สามเขาต้องแอสซิสต์ให้ได้มากกว่านี้แต่โดยรวมเขาทำได้ดีนะครับยอดเยี่ยมเลยแหละและยังพัฒนาผลงานได้ดีขึ้นในแง่ของตัวเลขสถิติโนนี่ต้องเข้าใจครับว่าเขาต้องทำงานให้หนักขึ้นเพราะเขาสามารถเก่งได้อีกมากและมากขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้เป็นมุมมองของ ทางเอนโซ มาเรสกานะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็มี เอ่อเพิ่มเติมนะครับนะฮะมีเพิ่มเติมรายงานเข้ามาว่า ฝั่งของ ตัว ทางมาเรสกาเนี่ยนะครับเขาก็เน้นย้ำไปที่มาดูเอเก้เนี่ยควรที่จะยิงประตูและทำแอสซิสต์ให้ได้แล้วก็มีความสุขกับเกมนะครับก็เดี๋ยวรอดูฮะว่ามาดูเอเก้นี่เป็นสำรองแล้วตัวเองจะเร่งฟอร์มได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ อ่ะส่วนผลพรีเมียร์ลีกในคู่อื่นนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมสรุปให้นิดนึงนะฮะ ก็ปรากฏว่ามีเกมบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับอาร์เซนอลครับชนะแมนยูไป สองศูนย์ นะครับแอสตันวิลล่าครับชนะเบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง นะครับนิวคาสเซิลเสมอลิเวอร์พูล สามสาม นะครับแล้วก็มีแมนซิตี้ถล่มฟอเรสต์ไป สามศูนย์ ขณะที่เอเวอร์ตันก็ชนะวูฟไป สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจฮะปิดท้ายนิดนึงแล้วกันนะครับเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ ก็ Sky Sport รายงานว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอในดีลของดอนเยลมาเล่นนะครับโดยที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องการค่าตัวที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านยูโรนะครับ นอกจากนี้ก็มีรายงานจากวิดออนสตีนครับบอกว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และลิเวอร์พูลกำลังหารือกันเรื่องเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ ส่วนฟุตเมอร์คาโต้ก็บอกว่าหลุยส์คัมโปสครับน่าจะพยายามเล็งวิกตอร์เคียวเกเรสที่เปเชนะครับแต่หลุยส์เอนริเก้ไม่สนใจเขาเชื่อว่ากองหน้ารายนี้ เอ่อ เชื่อว่ากองหน้ารายนี้เนี่ยคือดู ดูไม่ค่อยเหมาะสมกับทีมเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ นอกจากนี้ Sky Sport ก็รายงานว่าโบนิเฟสเนี่ยใกล้ต่อสัญญากับเลเวอร์คูเซ่นแล้วนะครับโดยจะอยู่กับทีมจนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า แล้วก็มีเรื่องของวิลล่าฟูแล่มแมนซิตี้และสเปอร์ครับให้ความสนใจนิโคล่าอ่านิโคโลฟาโจลี่ครับมิดฟิลด์ของยูเวนตุสโดยมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์นะครับ นอกจากนี้ ทรานสเฟอร์ ดอท คอม รายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้พยายามที่จะติดต่อดึงตัวราฟาเอลเลอาครับเพื่อที่จะย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้แต่ดูเหมือนว่าข้อเสนอจะถูกปฏิเสธนะครับ แล้วก็ปิดท้ายครับเรื่องบทสัมภาษณ์ของมาดูเอเก้เล็กน้อยนะฮะหลายคนช่วงหลังนี่อยากฟังเรื่องราวมาดูเอเก้เขาบอกว่าเหตุผลที่เขาไม่ได้ลงเล่นในเกมนั้นเนี่ยเพราะว่าผมไม่ชอบวิธีการที่เขาลงซ้อมครับเขาต้องเข้าใจว่าการซ้อมให้ดีในทุกๆวันเป็นสิ่งที่สำคัญเขาต้องมีความทะเยอทะยานนะครับนี่คือเหตุผลที่มาเรสกาบอกว่าทำไมถึง drop มาดูเอเก้ในเกมกับแอสตันวิลล่านะครับอ่ะนี่เป็นข่าวทั้งหมดที่นำมาฝากกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดู ไลฟ์ย้อนหลังก็ติดตามรับชมกันได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ